เซ็นทรัลสีลมกำลังกำลังฮิตไม่รู้ฮิตอะไรนักหนา ของแบบของมาจากต่างประเทศหรือเปล่า พวกน้ำหอมแป้งเครื่องสำอางเงี้ย ตัวไหนมาใหม่ๆเนี่ยโอ้ยสาวๆมาจับมาจองมาซื้อ อืม ทำงานอะไรนะมีเงินเยอะซื้อขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันซื้อง่ายนะออนไลน์กันไปหมด ไม่ต้องไปข้ามทวีป สมัยก่อนจริงๆนะกางเกงรีวงรีวาย อะไรเนี่ยมันต้องมาจากต่างประเทศนะจริงๆนะ เออลงกงลงเกลือมือสองไม่มีขายหรอก อืม เราก็เชื่อเขาแหละเออ ทำงานก็ต้องเก็บเงินใช่ไหม ไม่มีเราก็ไม่ซื้อ มีคนไปเรียนมีคนไปเที่ยวเขาซื้อมาฝากเมื่อก่อนมันมียี่ห้ออะไรเครื่องสำอางแม็กแฟกเตอร์มีคนซื้อมาฝาก เราบอกเราไม่รู้จักบอกมาจากอเมริกา ชาติคือ เอ่อ ทาแล้วมันไม่ได้ว่าติดแบบโอ้โหสนิทสนมแบบมันไม่ออกเหมือนสีทาบ้านเลย <laughs> แซวเขาอีก อืม อืมจ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ ผักบุ้งจ้าผักบุ้งจ้าผักบุ้งลวกค่ะพอแล้วเนาะ ลวกพอสะดุ้งสะดุ้งใช่ไหม เออเดี๋ยวมันจะเหี่ยวมันจะเหนียวนะจ๊ะคุณย่อนะคะ เดี๋ยวก็เอาโทรศัพท์จุ่มไปในน้ำร้อนหรอก <laughs> ย่าไม่เทน้ำทิ้งนะบางคนก็ทิ้งแล้วก็เอา เอาน้ำแข็งสะดุ้งมันใช่ไหม อืมก็โอเคนะท่าน แต่ย่าขอกินแบบนี้เพราะว่า กำลังเคี้ยวไม่ค่อยมีเราไปอุ่นเย็นตาโฟกันต่อจ้าเย็นตาโฟค่ะ นี่กับข้าวเด็กเมื่อเช้าเหลืออยู่ เจ้าเด็กน้อยสองคนอืม อืมพยายามจะไปอ่านในที่เขาสอนทำไอ้อะไรนะ ทำวิดีโอดีๆอ่ะทำคอนเทนต์ดีๆอ่ะ อืม เออ บางทีเข้าไปอ่านเนี่ย นะไม่สู้เท่ากับน้องๆบอกเนี่ยโอ้ยน้องมดนี่ช่วยย่าได้เยอะเลย กว่าย่าจะเอาไอ้ไอ้แนวอะไรเนี่ยแนว แนวอะไรได้เนี่ย แนวนอนให้เห็นกว้างๆได้ ไลฟ์ ทื่อๆอยู่ตั้งนานเคยแต่ทำของ Facebook ไง Facebook มันมันมัน มันแนวตั้งใช่ไหม อืมถึงกระติกลงไปในน้ำแกงแล้วย่าเอ้ย อ่ะอันนี้ช้อนของใครเขา ขอหน่อยนะ อึบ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 นี่แหละ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ น่ากินอยู่นะ แต่ว่าผักบุ้งเขาให้แค่นี้ใช่ไหมแต่เรากินผักบุ้งเป็นหม้อเลย <laughs> ไม่ใช่ได้เจอบ่อยๆอย่างนี้ ไปซื้อตลาดก็นะนิดเดียว สิบบาท นี่คุณยายขายห้าบาทเอง ห้าบาทเอาขายทำไมห้าบาท ให้ไปเลยยี่สิบบาท เอาไปซื้อนม ยายบอกแถมไปอีกมัดหนึ่งไป แถมทำไมอะคะยาย ฉันกินไม่หมด นี่ สมัยสาวๆนี่ย่ากินในหม้อเลยนะมีคนเขาว่ากันนะ ทำไมไปกินในหม้อแบบนั้นนะคะคุณย่า มันไม่ถูกต้อง <laughs> มันไม่เหมาะสม โอ้ยแรกแรกแรกๆทำวิดีโอเนี่ยนะ ต้องกินกาแฟไปกินไปเดี๋ยวนี้ไม่ละเดี๋ยวนี้กลายเป็นเออ มันมันมันกลายเป็นผูกพันเนาะแคร์ความรู้สึกคนอะแล้วก็เลยไม่ ไม่ไม่ ไม่อยากกินละกินแต่อาหารที่มีประโยชน์หน่อยนะนะ ผักบุ้งค่ะผักบุ้งค่ะเดี๋ยวให้ดูพร้อมกับไอ้เจ้า เย็นตาโฟ เย็นตาโฟเย็นตาโฟเย็นตาโฟ อืม ผมบอกว่าน่าจะกินปวดตา ลงหม้อสักหน่อยไหม อันนี้มันดำ เอ้ยลงจานนะนะนะพูดผิดอีกแล้วลงจานลงจานลงชาม ลงชามเล็กดีกว่า ลงชามเล็กมันจะได้อยู่เยอะๆไง จะได้ดูเยอะๆพูดยังไงย่าเนี่ย